สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดแน่ ปิยบุตรปลุกประชาชนลุกขึ้นสู้กับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรม ชี้เป็นแค่เศษกระดาษเปื้อนหมึก นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กโดยมีรายละเอียดดังนี้ กำลังบังคับของกฎหมาย บทบัญญัติแห่งกฎหมายและคำพิพากษาจะมีค่าบังคับได้ ก็เพราะอำนาจบังคับให้เกิดผลอำนาจเกิดจากกลไกของรัฐ บังคับสั่งการให้บุคคลถือปฏิบัติตาม และบุคคลผู้อยู่ใต้อำนาจยอมรับนับถือ และพร้อมเชื่อฟังปฏิบัติตาม ลำพังแค่ตัวอักษรที่ถูกเขียนเป็นกฎหมาย หรือคำพิพากษานั้น ไม่มีค่าบังคับใดๆ ดังนั้นหากบทบัญญัติแห่งกฎหมาย และคำพิพากษาต่างๆ ปราศจากซึ่งกลไกรัฐ ในการบังคับการตามกฎหมาย และการเคารพเชื่อฟังของคนแล้ว กฎหมายและคำพิพากษาเหล่านั้น ก็จะมีค่าเป็นเพียงตัวอักษร และเศษกระดาษเปื้อนหมึกเท่านั้น กฎหมายจึงไม่มีอะไรเลย กฎหมายมีพลังได้ เพราะมีอำนาจรัฐบังคับการให้เป็นไปตามกฎหมาย พร้อมกับมีคนเชื่อฟังทำตาม อำนาจมีผลได้เมื่อเราเชื่อว่า ตรงนั้นมีอำนาจ และพร้อมทำตามอำนาจ หากมนุษย์ฉุกคิดได้ว่า ณ ที่แห่งนั้นจริงๆแล้ว ไม่มีอำนาจใดอยู่จริง ทุกอย่างอุปโลกขึ้นมา และดำรงอยู่อย่างไร้เหตุผล ไม่สามารถอธิบายให้คนเคารพเชื่อฟังได้ เมื่อนั้นอำนาจก็ไม่อาจทำงานได้ การสู้กับกฎหมายและคำพิพากษาที่ไม่เป็นธรรม จึงต้องเชิญชวนประชาชน คนส่วนใหญ่ คนทั้งประเทศ ให้แสดงออกโดยพร้อมเพรียงกัน ว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเขา มันไม่ใช่กฎหมายและคำพิพากษา แต่เป็นแค่เศษกระดาษเปื้อนหมึก เป็นถ้อยวาจาที่คนใส่ชุดครุย เข้าไปนั่งบนบัลลังก์แล้วพ่นออกมา พร้อมกันนั้นต้องทำให้กลไกรัฐที่ทำหน้าที่บังคับการตามกฎหมาย ตัดสินใจยุติการพลีกายรับใช้รัฐ และออกมาลุกขึ้นสู้กับกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ